สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้นะคะ เป็นวันวาเลนไทน์เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเมนี่ก็ขอให้ FC นะคะสู่ผู้สู่คนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ ไปทางใดคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเด้อค่ะเด้อแล้วก็พี่ๆนะคะ น้องๆแก๊งนางฟ้านะคะ ขอให้ วันวาเลนไทน์นี้นะคะเมย์ก็ขอส่งความรักให้พี่ๆนะคะ แล้วก็ FC ที่น่ารักทุกๆคนนะคะจังใดก็เบิ่งแย่งกันไปเด้อค่ะฮักกันโดนๆเนาะค่ะเนาะในวันวาเลนไทน์เนาะค่ะเนาะ ก็ฮักนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆ FC นะคะที่เขามาติดตามเมนี่นะคะแล้วก็พี่ๆแก๊งนางฟ้าน้องๆแก๊งนางฟ้าสู่ผู้สู่คนเลยค่ะ จากใดก็ฝากเบิ่งในเด้อค่ะ ตอนนี้นะคะยอดคนติดตามขึ้นอยู่เด้อค่ะ แต่ว่ายอดคนเบิ่งบ่ค่อยมีจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เมในเด้อค่ะ มื้อนี้ได้เมนูอีหยังจ้าพี่น้อง ย่างปลาหมึกค่ะปลาหมึกกล้วยปลาหมึกหอมสดสดพี่น้องจ้ากับนี่แหละค่ะ วันนี้นะคะย่างกุ้งนะคะ จัดเต็มเลยค่ะ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์เนาะค่ะ จัดหนักเลยค่ะให้ FC ที่น่ารักนะคะ แล้วก็แก๊งนางฟ้านะคะ มากินนำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนสิไปกินนะคะกะสิเว้าหลายในจักหน่อย กะสิปากซีดๆ มาก่อนเด้อค่ะ มีแผนเนาะค่ะ <laughs> นี่เลยค่ะ มีพัสดุนะคะ จากเยอรมันนะคะเนาะ พี่สาวจากเยอรมันนะคะ เพิ่นส่ง เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นว่า น้องเมนี่ พี่เห็นน้องเมนี่มักทาลิปเนาะค่ะ ลิปเมนี่กินของคำสองคำมันก็ออกเบิดละแม่จ้า เมนี่มักทาลิปเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็เลยส่งลิปนะคะ เนี่ยจะเป็นลิปแหละ เพราะว่าพี่เพิ่นก็ได้ แต่ว่าของมาถึงมื้อวานนี่แหละค่ะ พี่มิ้นนะคะ ขอบคุณพี่มิ้นหลายๆ เด้อค่ะ ที่ส่งลิปงามๆ มาให้เด้อค่ะเด้อ นี่จากเยอรมันพี่น้องจ้า ป๊าด พี่น้องจ้า โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ เมนี่มักลิปสีแดงๆ <laughs> เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ก็สิมาทาแล้วเด้จ้ะ มีสองอย่างเนาะค่ะ โอ้ย พี่น้อง ป๊าด คือมีวาสนาได้ใช้ลิปเมืองนอกเมืองนาพี่น้องจ้า เว้าโดนเด้อมื้อนี้เด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่มิ้น ขอให้พี่มิ้นนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้พี่คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างเด้อจ้า ขอบคุณอีหลีค่ะพี่สาว เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้พี่น้อง ว่าสิทาก็ได้ อันนี้เป็นสีส้มเนาะค่ะเนาะ มีสีส้มกับสีแดงเนาะค่ะ เฮ็ดแนวใดล่ะบาดนี้ <laughs> กะสิทานะ กะอยากทาเนาะจ้ะเนาะ เมย์ก็เลยสิขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ ลองเลยเด้อค่ะ อู้ย พี่น้องจ๋า คือสีงาม สีโพดสีว่าค่ะ กะสิทาเลยเด้อค่ะ โอ้ย ป๊าด พี่น้อง ป๊าด ถืกใจหลายค่ะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ บัดนี้กะสิ นี่เบิ่ง สองแท่งเด้อค่ะ ป๊าด ส่งมาโดนแฮงเนาะพี่ เพิ่นว่า ใกล้สิ น่าสิสอง ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ละจ้า น้องเมนี่ เพิ่นว่า โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ที่ฮักที่แพงส่งลิปมาให้ทา งามบ่พี่น้อง โอ้ย มัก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  ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เดี๋ยวสิล้างมืออยู่หม่องนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย จะสิกินข้าวเด้ เตรียมมาแล้วเด้ค่ะ นี่ล่ะ บ้านๆ เฮาเนาะจ้ะเนาะ <laughs> บ่ได้กินง่ายดอกพี่น้อง มามามาบัดนี้ มาเด้อ มาเด้อ ตั้งใจว่าสิบ่ทาลิปพุ้นเด้ เพิ่นเข้ากล้องก็ได้เนาะ นี่เด้ข้าวเหนียวกะ มา เว้าหลายใหญ่หางคือสิหิวแล้วล่ะค่ะ เมนี่ก็หิวแล้ว ขออนุญาตอีหลีเด้อค่ะ ดีใจหลายเนาะค่ะ ดีใจ เบิ่งแหน่พี่น้อง โอ้ย เมย์เป็นคนมักสี มักลิปเด้อค่ะ อีหลี มักลิป นั่นเห็นบ่ โอ้ย งามงาม ถูกใจหลาย ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ มาค่ะ เว้าหลายใหญ่ค่ะ มาเด้อ มาเด้อ เสียงดังเด้อค่ะ คือเก่าแล้ววันอาทิตย์ตลาดนัด พี่น้อง แซ่บ อันนี้บ่แม่นน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อค่ะ เป็นแจ่วส้มเนาะ แจ่วส้มอะนะพี่น้อง อยากกินแจ่วส้ม คำนี้ให้พี่ๆ นางฟ้านะคะทุกคน ให้พี่ๆ นางฟ้า น้องๆ นางฟ้า แซ่บ ใส่น้ำตาลถูกนุ่ม คันว่าแจ่วส้มนี่บ่ใส่น้ำตาล แม่นี่บ่มัก บ่ใส่ ใส่ผงชูรส เสียงเจ้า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 กะยังหวานเนาะจ้ะเนาะ แซ่บพี่น้องจ๋า มีหัวเสียงเพลงอีก ออกมากินข้างนอกพี่น้อง น้องแม่นข้างนอก ไอ้นี่ตู้เย็นมันสิพังแล้ว เอาออกมาไว้แบบว่าแช่น้ำแช่หยังกินข้างนอก แต่ว่าตู้เย็นข้างในมีอีกอันหนึ่ง แซ่บ มาเด้อจ้าพี่มิน จักเอิ้นผิดเอิ้นถูก พี่มิน พี่มินแน่ เออ พี่มินเด้อค่ะ <laughs> เป็นพี่สาวอีกคนหนึ่งที่มีหยังมีนี่ก็คุยนำเพิ่นจ้ะ ฮักเพิ่นอยู่ มาเด้อพี่ๆ แก๊งนางฟ้า พี่จะขบพี่ออมมาแม่ สายจวดนี่แก้มเราก็แก้มอันนั้นอย่างดีผมได้นี่ ยาดองมาเด้อ <laughs> มื้อนี้มีกับแกล้มแล้ว หายาดองอย่างเดียวเด้อพี่ออน พี่ออนจุงจัง มาค่ะป้าโมกินกุ้งนะคะน้องท่านนะเด้อ น้องทันน้องบีมามาเด้อ เอิ้นทุกคนนั่นแหละจ้ะพี่กิ๊กนะคะพี่ซู พี่มะขาม แซ่บโอ้ยเสียงรถ แซ่บ หวาน กล่องมันก็เป็นสีขาวบุบบับเนาะ มาเด้อน้องมนต์เอ้ย น้องบนบ่าวเพชรมาด้วยค่ะ เพิ่นบ่เบิดกะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องฮักแพงคือเก่าล่ะจ้าไม่นี่กับ คาแต่ฝอยหลายขึ้น ไปโดนแล้ว สิยาวเลยบัดนี้ คลิปนี้พี่น้อง แดงทั้งเสื้อ แดงทั้งปาก เอาลงไป อย่าไปยอมมัน <laughs> เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า มันสิยาวโพดค่ะ คาแต่ฝอย พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า บ๊ายบาย